สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHO_WM นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปฝากเงินธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยตู้ฝากเงินที่หน้าธนาคารนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ไป เราก็เดินมาที่หน้าตู้เลยนะครับทุกคน ที่หน้าตู้ฝากเงินจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ของธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะ อันดับแรกนะครับเราก็ทำการ สอดบัตร ATM เข้าไปนะครับทุกคน นะ สอดบัตร ATM เข้าไปตรงนี้นะครับนี่นะฮะบัตร ATM ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สอดบัตรเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็รอรายการสักครู่แล้วก็ใส่ รหัสนะครับให้กดตรงนี้นะครับรหัสผ่านนะครับก็กดลงไปเลยนะครับ ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ บัตรกำลังประมวลผลนะครับทุกคน ตอนนี้นะฮะ ทีนี้ก็จะมีเมนูนะครับ สอบถามยอดถอนเงินนะครับ ทั่วไปนะฮะตอนนี้เราจะมาฝากเงินก็ให้กดที่เมนูฝากเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะฝากเงิน แล้วก็บัญชีธนาคารของเรานะครับของผมเป็นออมทรัพย์นะฮะ ครับ โอเคครับ มันก็จะขึ้นหมายเลขบัญชีขึ้นมานะครับทุกคน เราก็ใส่เงินลงไปตรงนี้นะครับเมื่อกี้มันเปิดแล้วนะฮะ ใส่เงินลงไปแล้วตอนนี้ก็ กำลัง ดำเนินการนับบัตรนะครับธนบัตรนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ตรวจสอบเงินนะครับว่าเราฝากถูกต้องไหมถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ก็กดดำเนินการนะครับตรงนี้นะฮะ ดำเนินการต่อตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอสักครู่ครับทุกคน โอเคนะฮะฝากเงินเข้าบัญชีนี้นะครับจำนวน 1,000 ยืนยันนะครับแล้วก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะฮะถ้าไม่ถูกต้องก็แก้ไขถ้าถูกต้องแล้วกดยืนยันครับ กำลังทำรายการโปรดรอสักครู่นะครับทุกคนนะฮะ ทำรายการเสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะ ก็รับบัตรคืนนะครับ นะฮะแล้วก็รับสลิปคืนนะครับสลิปการฝากเงินนะฮะทุกคน นี่นะครับ ฝากเงินเรียบร้อยครับผมนะฮะ เราก็จะได้สลิปมาบอกจำนวนเงินอะไรเรียบร้อยนะครับ โอเคนะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนเงินที่ตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์กันต่อนะครับว่าเป็นยังไง ไป แล้วก็มาที่ตู้ ATM นะครับก็สอดบัตรเหมือนเดิมนะฮะ สอดเข้าไปตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ขึ้นรายการ นะครับรอสักครู่แล้วก็ใส่รหัสเหมือนเดิมครับ ใส่รหัสเข้าไปนะครับ แล้วก็ จะมีเมนูนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะมีตรงนี้นะฮะ500 2,000 10,000 30,000นะครับ ถามยอดถอนบริจาคโอนเงินพร้อมเพย์เติมเงินนะครับสามารถเติมเงินได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ สมมติว่าผมต้องการถอนตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีรายการที่ผมต้องการนะผมจะถอนที่700 บาทนะครับทุกคน ตรงนี้ไม่มีนะครับเราก็มาถอนที่เมนูถอนระบุจำนวนเงินตรงนี้ครับ กดครับ แต่ถ้า เราต้องการที่มันมีเมนูอยู่แล้วก็กดได้เลยนะครับก็เลือกประเภทบัญชีครับออมทรัพย์นะครับ ก็กดตรงนี้ครับผมต้องการกดที่700นะครับถ้ามันไม่มีจำนวนเงินที่เราต้องการเราก็มากดเลือกตรงนี้ได้นะครับ700 บาทนะครับก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กดเมนูถูกต้องตรงนี้ครับ นะฮะ ถ้าต้องการแก้ไขก็กดแก้ไขนะครับ โอเคกำลังทำรายการครับทุกคนนะฮะ
กรุณารับเงินสดค่ะ
ตอนนี้เงินก็จะออกมาที่ช่องนี้ครับนี่นะฮะ
กรุณารับเงินสดค่ะ
นี่นะครับ รับเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน
กรุณาเลือกทำรายการหรือรอรับบัตรคืนหลังทำรายการเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้เราก็จะมีรับสลิปนะครับไม่รับสลิปแล้วก็รับสลิปครับ
กรุณารับบัตรคืนด้วยค่ะ
ก็จะรับบัตรคืนนะครับบัตร ATM สำคัญนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นที่รับสลิปนะฮะทุกคน นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะฮะ ตอนนี้นะครับนี่ก็จะเป็นสลิปนะครับที่เราต้องเก็บไปด้วยนะครับว่าเราถอนเงินหรือว่าฝากเงินยังไงนะครับทุกคน นะฮะตรงนี้นะครับ การทำรายการทุกครั้งนะครับจะมีสลิปให้เราอยู่แล้วนะครับนะฮะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับบัตร ATM ทุกครั้งท่านต้องเอากลับบ้านด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าได้เงินแล้วกลับบ้านโดยไม่มีบัตร ATM นะครับ นะฮะ ส่วนนี้ครับก็ถอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การ ถอนเงินนะครับที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการ ฝากเงินนะครับให้ทุกท่านดูนะครับที่ตู้ฝากเงินหน้าธนาคารนะครับว่าเราฝากยังไงนะครับแล้วก็กดถอนเงินให้ดูด้วยนะครับว่าวิธีถอนเงินเป็นยังไงนะครับ ก็คลิปนี้มี2อย่างนะครับก็คือฝากเงินหน้าตู้แล้วก็ถอนเงินสดหน้าตู้ ATM นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับนะฮะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ได้แล้วนะฮะไป บ๊ายบาย